สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะกายคุง GTX 2549 นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ เราก็จะมาเล่นแมปบินนั่นเหะแมป <laughs> ลิ้นพัน แมปบินนั่นเองนะฮะ ก็มันจะเป็นตามระดับเลเวลเนาะ มันก็จะมีปีกให้เรามาใส่นะฮะ ก็ช่วงนี้ผมก็แทบจะไม่มีอะไรนะ ผมก็แทบจะไม่มีเวลาว่างในการลงคลิปเลย ก็ผมก็ไม่ได้ cast Minecraft มานานแล้ว ในโทรศัพท์นะ Minecraft PE นะ ก็นั่นแหละฮะ แล้วก็กดเปิดโหมด Survival แล้วก็ใช้ปีก อย่าทุบบล็อก เพเล่นให้สนุก โอเค ก็มันก็จะมีปีกนะ แล้วก็ Credit แล้วก็ Credit อะไรพวกนี้นะ มี Facebook Twitter โอเคนะ แล้วก็มาเริ่มกันเลย แป๊บ ปรับมุมมองกัน โอเค ก็ <laughs> What the fuck ก็ผมปรับชื่อเป็น Dinner Bone นะ ผมก็เลยกลับหัวเงี้ย ไปเลย จึ๊บจึ๊บไปอย่างรวดเร็ว และอะ โอเคนะ ก็ เราก็จะ spawn point นะ ก็คือเป็นการ save นั่นแหละนะฮะ โอเค spawn point ก็ spawn point เสร็จแล้วนะฮะ ก็ใครอยากเล่นแบบนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ฮึบปึ๊บ ฟุบ อุ๊ยอุ๊ยไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ เอือ ไม่ เอือ <laughs> My God My God เมื่อกี้มีใครได้ยินมั่งไหมฮะ ก็ ถ้าเกิดไม่มีใครได้ยินนะฮะ บอกไว้ก่อนเลยนะว่า นั่นคือเสียงตอดองผมเองนะ ถ้าเกิดใครไม่ได้ยินก็ ลืมบิน ไอเอาไปนู่นได้เลยอะไม่ถึง เออเอาไม่ไปอ๋อนี่ไงเสือปีกไปกี่อันแล้ววะเนี่ย โอเค ไปเลย ไปเลยแมกนัมอ้าว อย่างนี้ก็ได้ล่ะ เฮ้ย โอ้โห อย่างนี้ก็ได้เหรอ ไม่ เอื้อเอาไม่ตาย ทับ คิว เอื้อ ปีก ปีก เอาปีกมา อุ้ย จุ๊บ ปึ๊บ ไม่ เอื้อ ดือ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  ช่างมันละ ไม่ปรับเป็น มุมมองที่สองแล้ว จะปรับไปเป็น first person แทน first person โอ้ย บ้าเอ้ย เหมือนว่าเรากำลังมีช่วงเวลาที่ bad time ฟุบฟุบ บ้าเอ้ย เฮ้ย เออ โอ้ย
ได้
หืม
เป็นอารยาก่อน
แป๊บ
ถ่ายคลิปให้อารยา
หุย
หน้าจอได้ไหม
อัดได้อัดได้ Windows G อะ แป๊บนึงว้าวเออโอเคนะ แล้วก็มีปัญหาผิดพลาดนิด เรียกเลยนักหนาวะ แม่งปัญหาอะไรกันไม่รู้ โอเคครับ เราก็กลับมาต่อนะฮะ โอเค ปีกยังไม่ได้ใส่ กลับไปสู่การบินแอร์เอเชียของกายคุง ไปเลย ไปเลยแมกนัม ทำไมไม่ fail ตลอดเลยวะ สงสัยในอนาคตจะต้องไปอันเดอร์เฟล โอ้โห the fuck อย่างนี้ก็ได้ล่ะ spawn point แม่ง มันได้เวลาแล้วสินะ ปึ๊บปึ๊บ ไปเลยแมกนัม ไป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  มีปีกสองอัน เยี่ยม ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว วู้ฮู้ ขอบคุณที่เล่น Credit by อ่านไม่ออกช่างแม่ง ของขวัญกุหลาบ อ่ะ เยี่ยม ก็โอ้โห เอาละฮะ ชอบกันหรือเปล่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ วู้ เอื้อ